สำหรับประสบการณ์หน่วยวันอาเซียนเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะเรื่องที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ 1. ชื่อและธงประจำชาติประเทศอาเซียน 2. สนัญลักษณ์และคำขวัญอาเซียน 3. คํคำทักทายประจำชาติอาเซียน 4. ดอกไม้ประจำชาติประเทศอาเซียน การแต่งกายประจำชาติอาเซียนเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะเรื่องที่หนึ่งชื่อและธงประจำชาติประเทศอาเซียนชื่อและธงประจำชาติประเทศอาเซียนนะคะประเทศอาเซียนของเรามีทั้งหมด10ประเทศด้วยกันนะคะเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่ามีประเทศอะไรบ้างถ้าอยากรู้แล้วเราไปดูเลยค่ะ 1. ประเทศไทยและธงชาติประเทศไทยนะคะ 2. ประเทศพม่า และธงชาติประเทศพมา่า 3. าประเทศกัมพูชาและธงชาติประจำประเทศกัมพูชา 4. ประเทศบูนดารุสลาลและธงชาติของประเทศบูนค่ะ 5. ประเทศฟิลิปปินส์และธงชาติของประเทศฟิลิปปินส์ 6. ประเทศมาเลเซียและธงชาติของประเทศมาเลเซีย 7. ประเทศลาวและธงชาติลาวค่ะ ประเทศเวียดนามและธงชาติเวียดนาม9ประเทศสิงคโปร์ธงชาติประเทศสิงคโปร์10ประเทศอินโดนีเซียและธงชาติประเทศอินโดนีเซียนั่นเองค่ะจราเประเทศอาเซียนของเราทั้งหมด10ประเทศนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆรู้จักชื่อและธงชาติของประเทศอาเซียนแล้วต่อไปเราไปดูเรื่องต่อไปกันเลยค่ะ เรื่องที่ 2. ส,สัญลักษณ์และคำขวัญประจำอาเซียนสัญลักษณ์ประจำอาเซียนนะคะเป็นรูปมัดรวงข้าวสีเหลืองบนพื้นวงกลมสีแดงล้อมรอบด้วยวงกลมสีขาวและสีน้ำเงินค่ะรวงข้าวสีเหลืองนะคะ10ต้นมัดรวมกันหมายถึงประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้ง10ประเทศรวมกันคือมิตรภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันค่ะแงชาติประจำอาเซียนนะคะ ธงชาติประจำอาเซียนมีสัญลักษณ์รวงข้าวสีเหลืองสุต้นมัดรวมกันอยู่ตรงกลางนะคะสีน้ำเงินนะคะหมายถึงสันติภาพและความมั่นคงสีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้าสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะนั่นคือความหมายนของธงชาติประจำอาเซียนนะคะคำขวัญประจำอาเซียนคำขวัญประจำอาเซียนคือ1วิสัยทัศน์1อัตลักษณ์ หนึ่งประชากมนี่คือคำผวานประจำอาเซียนค่ะเรื่องที่สามคำทักทายประเทศอาเซียนประเทศมาเลเซียน,นะคะคำทักทายคือสลามันต,ตังประเทศพมา่าคำทักทายคือมิงกะละบะประเทศฟิลิปปินส์คำทักทายคือกูมุสตาประเทศสิงคโปร์คำทักทายคือมีห้ห่าวประเทศกัมพูชาคำทักทายคือ เส,สด็จประเทศตูนยดารุจลามคำทักททยคือสลามัสดาตังประเทศอินโดนีเซียคำทักททยคือสลามสเสียประเทศเวียดนามคำทักททยคือชินจาวประเทศลาวคำทักททยคือสบายดีประเทศไทยคำทักททยคือสวัสดีเรื่องที่สี่ ดอกไม้ประจำชาติประเทศอาเซียนประเทศไทยดอกราชพฤกษ์ประเทศมาเลเซียดอกชบาหรือเรียกอ,อีกอย่างว่าดอกูระหงประเทศเวียดนามดอกบัวประเทศอินโดนีเซียดอกล้วยไม้ราตีประเทศลาวดอกลีลาวดีนดอกลั่นทงนั่นเองค่ะประเทศฟิลิปปินส์ดอกพุดแก้ว ประเทศกัมพูชาดอกลำดวนประเทศสิงคโปร์ดอกกล้วยไม้วนด้าประเทศบูร์ไลดอกซิมปอประเทศพม่าดอกกระดูทั้งหมดนี้คอดอกไม้ประจำชาติประเทศอาเซียนนั่นเองค่ะเรื่องที่5การแต่งกายประจำชาติประเทศอาเซียนประเทศอาเซียนของเรามีทั้งหมด10ประเทศใช่ไหมคะเด็กๆ แต่ละประเทศก็จะมีการแต่งตัวที่แตกต่างกันไปตามวัฒนธรรมของแต่ละประเทศนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าประเทศไหนแต่งตัวแบบไหนกันบ้างไปดูประเทศแรกเลยค่ะเด็กๆประเทศไทยประเทศมาเลเซียประเทศเวียดนามประเทศอินโดนีเซียประเทศลาว ประเทศฟิลิปปินส์ประเทศกรัรมพูชาประเทศสิงคโปร์ประเทศบูไนและประเทศพาม่านั่นเองค่ะทั้งหมดก็เป็นการแต่งตัวของประเทศอาเซียนทั้ง10ประเทศเลยนะคะ ใบงานศินละปะนะคะให้เด็กๆพิมพ์ภาพจากใบไม้ผู้ปกครองสามารถพาเด็กๆพิมพ์ภาพตามจินตนาการได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ